ครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 26 กันยายน 2563 นะครับ วันนี้ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ได้มาลงเคสที่ 1850 นะครับ เคสนี้ก็เป็นเคสที่ 8 แล้วนะ เคสที่ 8 ของวันนี้นะครับผมนำโดยหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดวังขนายทายิการามนะครับอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วท่านสข.จิรเสกข์วัฒนมงคลนะครับ อดีตประธานสภาเขตจอมทอง 3 สมัยนะครับ วันนี้ทางชมรมได้นำแพมเพิร์สมามอบให้คุณยายมาลีนาคจีนะครับ
ครับผม
อายุ 75 ปีนะครับ แกป่วยเป็นเบาหวานความดันนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับนอนติดเตียงอยู่อย่างนี้ครับ ก็มีคนจำเป็นที่ต้องใช้แพมเพิร์สนะครับ ก็มีพี่เขาร้องขอมาแต่พี่นิ่มกล่าวอะไรเนี่ยครับ
ครับ ผมวันนี้รู้สึกความยินดีที่มีโอกาสได้มาเยี่ยมคุณยายครับตอนนี้ก็นำแพมเพิร์สมา4แพ็ค ก็จะทุ่นค่าใช้จ่ายให้คุณยายไปได้ 3-4 เดือนได้ครับก็อีกวันหนึ่งอีกครับ
เดี๋ยวให้คุณลูกพูดอะไรหน่อย
ครับขอขอบคุณมากครับท่านผู้มีใจบุญทุกคนครับที่มามอบให้นะครับขอขอบคุณมากนะครับ
โอเค ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ ขอฝากพี่ๆนะครับ ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ พี่ๆที่ท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถวีลแชร์แพมเพิร์สหรือเตียงผู้ป่วยนะครับ ก็บริจาคมาที่ชมรมได้นะครับ ก็เราก็จะเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆเคสนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ สวัสดีครับ